กับด้านหน้าก็เป็นตัว iQOO ซี เก้า ห้า จี แล้วก็ iQOO ซี สิบ ห้า จี นะครับ นะครับ ซี เก้า ห้า จี นะครับ แล้วก็ ซี สิบ ห้า จี นะครับตัวนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของความเร็วในการปลดล็อก สแกนลายนิ้วมือหน้าจอนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าปัจจัยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ ไม่ว่าการวางมือหรือว่าตอนที่เราเพิ่มลายนิ้วมือ มีความแม่นยำละเอียดมากแค่ไหนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันโดยคร่าวๆนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ซึ่งความเร็วลักษณะนี้หลายคนก็ไม่ได้กังวลอะไรมากอยู่แล้วนะครับ การใช้งาน นะครับ ก็พอๆกันนะครับในการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอนะครับ